การคลึงหน้าอกผู้หญิงนะคะ ใช้มือคลึงเนี่ย คุณคลึงแป๊บเดียวแล้วละ แล้วเลิกหรือเปล่านะคะคำตอบที่ตอบคือใช่แสดงว่าคุณผิดนะคะ การคลึงหน้าอกผู้หญิงนะคะ ใช้มือคลึงนะน้ำหนักมือก็มีส่วนเนาะน้ำหนักที่พอดี สม่ำเสมอระยะเวลาที่นานพอนะทำไมต้องนานพอ เพราะว่าผู้หญิงนะคะกว่าเขาจะได้อารมณ์ กว่าเขาจะ ขึ้นนะคะต้องใช้เวลาวอร์มอุ่นเครื่อง ผู้หญิงบางคนชอบน้ำหนักมือไม่เหมือนกันเนาะบางคนทำแรงๆมันถึงจะได้อารมณ์ มันถึงจะมีอารมณ์ แต่บางคนแรงไม่ได้เจ็บ เจ็บแล้วเสียอารมณ์ เสียอารมณ์แล้วอยากเลิกทำ อันนี้เราก็ต้องคอยสังเกตนะ คอยสังเกตว่าแฟนเราชอบแรง หรือชอบเบานะผู้หญิงบางคนชอบกึ่งกึ่งซาดิสมันได้อารมณ์ ผู้หญิงบางคนก็ชอบนุ่มนวลโรแมนติกนะคะชอบแบบคุณหนูคุณหนู อันนี้ก็ต้องศึกษานิสัยใจคอกัน